สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราพบกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉันกนกพร มรรคผลสมบัติรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ ดัชนีแกว่งตัวในแดนลบ เนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีก หลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐที่สูงเกินคาด อีกทั้งบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดแสดงความเห็นสนับสนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์หนึ่ง จุด เพิ่มขึ้น สี่จุดสามสี่ จุด หรือ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบแปดจุดแปดหก ล้านบาท ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท รุ่งเรืองตลอดไปจำกัดมหาชนหรือว่า GLORY ที่ราคาหุ้นพุ่งขึ้นขานรับกำไรปี หกห้า พุ่งถึง เก้าสิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเคาะปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์หก บาทต่อหุ้นทั้งนี้ค่ะ นายจรัญพัฒน์บุญยัง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทรุ่งเรืองตลอดไปจำกัดมหาชนหรือว่า GLORY ได้มีการเปิดเผยว่าผลประกอบการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เติบโตขึ้นอย่างโดดเด่น โดยบริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้าหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าสิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน เปรียบเทียบ year on year คิดเป็นอัตรากำไรสุทธิที่ ยี่สิบจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นของกำไรสุทธิซึ่งเป็นผลมาจากการที่บริษัทได้มีการจำหน่ายสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น และค่าใช้จ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลดลง เมื่อเทียบกับปีก่อน อาทิเช่น ค่าบริการที่ปรึกษาทางการเงิน ค่าบริการที่ปรึกษาทางกฎหมาย ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมตัวเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของบริษัทเป็นต้น ขณะที่บริษัทมีรายได้จากการขายและการบริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดศูนย์สอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่สิบหกจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน มาจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของกลุ่มบริษัทที่มีการเพิ่มการผลิตและการจำหน่ายสินค้าใหม่จำนวน สอง ผลิตภัณฑ์ ส่งผลให้ณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทมี หก ผลิตภัณฑ์ ซึ่งวางจำหน่ายทาง เซเว่น อีเลฟเว่น และเว็บไซต์การจำหน่ายสินค้า เช่น Lazada และ Shopee ด้านรายได้อื่นๆของบริษัทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน สามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนพร้อมกันนี้ค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ได้มีมติอนุมัติการจ่ายเงินปันผลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ในอัตรา ศูนย์จุดศูนย์หก บาทต่อหุ้น โดยบริษัทได้กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์รับเงินปันผลในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกำหนดวันจ่ายเงินปันผลในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้าน ซี อี โอ ของ Glory นะคะ ยังได้มีการเปิดเผยว่าทิศทางการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของบริษัท ได้มีการตั้งเป้าอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้น ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ค่ะ เป็นผลมาจากแผนการต่อยอดการขับเคลื่อนธุรกิจ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน โดยในปีนี้ค่ะ บริษัทจะเน้นการเพิ่มลายธุรกิจแนวใหม่ หรือว่า New Line Business เพื่อการต่อยอดธุรกิจในการสร้างมูลค่าเพิ่มสำหรับ New Line Business ที่จะมีการเปิดตัวในช่วงไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ นั่นก็คือการเปิดตัวเกมออนไลน์ ซึ่งจะเป็นแนวเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี หรือว่าแนวเก็บเลเวล หรือเกม อาร์ พี จี ในแบบออนไลน์ที่มีจำนวนผู้เล่นมากผ่านทางช่องทางโมบายแอปพลิเคชัน ทั้ง iOS และ Android โดยคาดว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีรายได้จากเกมดังกล่าวประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้านบาท โดยมองภาพรวมของอุตสาหกรรมเกมออนไลน์ยังมีโอกาสเติบโตได้อีก เนื่องจากเกมออนไลน์เป็นหนึ่งในกิจกรรมความบันเทิงของเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่ ในขณะเดียวกันค่ะ ทางบริษัทยังคงมุ่งเน้นการเข้าลงทุนในกลุ่มธุรกิจ สตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี ใหม่ๆนะคะ โดยในปีนี้ค่ะ บริษัทมีเป้าหมายเข้าลงทุนใน สามถึงสี่ บริษัท อาทิเช่น กลุ่มธุรกิจมีเดีย หรือว่าสื่อ รวมถึงค่ะ ยังมีกลุ่มธุรกิจ Healthcare นะคะ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการดูแลสุขภาพของมนุษย์ และกลุ่มธุรกิจ Tech ค่ะ ก็เป็นในด้านของเทคโนโลยี ซึ่งถือเป็นกลุ่มธุรกิจ New S-Curve ค่ะ พร้อมที่มองว่าการเข้าลงทุนในกลุ่มของ สตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี ดังกล่าว จะเป็นการสร้างโอกาสและการต่อยอดทางธุรกิจให้กับ Glory ในอนาคตได้ค่ะ ซึ่งเช้าวันนี้นะคะ Glory ปิดตลาดไปที่ สี่บาทยี่สิบสอง สตางค์ เพิ่มขึ้น สามสิบแปด สตางค์ หรือ เก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสามสอง ล้านบาท และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนค่ะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการที่จะติดตามข่าวสาร ก็สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะ และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram TikTok Twitter Line Square และ Telegram ค่ะ และยังสามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะ ผ่านทาง YouTube Channel ของ HOONINSIDE ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการหุ้นร้อน HOONINSIDE ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ เราสามารถกลับมาพบกันใหม่ได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองโมงตรง วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ